บายติดรถให้แน่แล้วติดบ่ได้นี่ มา มาเร็วแล้ว โอ้ ติดบ่ได้นี่นะ
แผนการในรถสิมารีดคอมึงนะ
แผนการเก่งเด้อพี่น้องน้าสาวข้อย ธรรมดา
เหนื่อยเลยติดบ่ได้ติดบ่ได้
คือบ่ให้เข้าไปส่งฮอดหม่องซะ
โอ้โฮ หัวสูงนะ
ขอบใจเขานะแม่
ใจเด้อ
สาวบาท
ขึ้นได้บ่คือบ่ให้เขาอุ้มขึ้น
บายมันไปไม่ได้นะบาย
<laughs> สวัสดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจเจี๊ยบนะคะ
สวัสดีค่ะ
มารอนางเพื่อนางสิแต่งองค์ทรงเครื่องแล้ว
แต่กูอยากให้ป้าน้อยติดรถให้ แผนสูงบ่มึงวะ
เขาอีตนในความแก่มึงดอก
แผนสูงบ่มึงวะ
เฮ้ย
ไปเร็วๆ
แต่งบ่ได้คือ ไปออกก่อน
ตื่นไหม
ทำกันกับอีเฒ่านะคะ อีเฒ่ากับอีเฒ่าไปน้ำกัน
ผาแดงมาดูอะ เพิ่นบ่รู้บ่เมียเขาสิตบเพิ่นนะ
ตอนนี้จะยึดช่องเทยเฒ่าแล้ว สวัสดีนะคะ สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีบีโอ อย่าโตนคุ้มหลายเธอน่ะก็ได้ เออ ขี่รถน่ะโดดแต่คุ้มพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็จนห้องเสียงหลง
โอ้ เวอร์หลาย
บ่เวอร์แล้วมันอีหลีนี่แหละเธอจะเว้ายอมรับแน่
ไปไปไปลงไป
ยับ
ลงไปต่อยกันอยู่ข้างทาง
ยอมเว้าน่ะยอมรับแน่คนเป็นงาน โอ้ย ยาน โอ้ยยานยาน โอ้ยโอ้ยแน่ พยันตก เอาไปเบิ่งๆแล้ว โอ้ที่รักเบาๆจำเมียเจ็บ เนี่ย
ผู้ชายคือผู้ชายคือขี่รถไปไวแท้เฮ้ย
ผู้ชายไหน
นั่นเด้
เขาญาตินางเนาะ
เออ เขาเติมคุ้มแล้วได้บัดนี้นะ ทางมีคุ้มก็ต้องลงคุ้มแล้วเนาะพี่น้อง
อุ้ยนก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  นกกระยาง
ได้บรรยากาศในรถ
นกกระยาง
นกกระยาง โอ้ย
พี่หาวะ โดนไปตายว่าคุ้มนั่น รถมีเบรก มึงก็คอยนะเต้
สปอน
ตีนมึงนั่น
สปอนเซอร์รถต้องเข้าแล้วแหละ
อาตีนมึงนั่นเบรก อาตีนมึงน่ะถูตีถูดินหน้านั่น รถกับเบรกบ่มีก็ขี่ได้ว่ากูย่านดิ อุกอ่าง
โอ้ย
ยัง ยัง เฮ็ดยังอีห่ามันนี่
กูบ่มีเบรกนะ
ไปว่า คอยว่าเป็ด
เบรกมึงน่ะมัน มันโพด หมู่ผู้อยู่ทางหลังที่มันจะตาย
โอ้ย โอ้ยโง่หลายโว้ย
วันนี้แสดงว่ากูแต่งตัวงาม
คนเข้าไปข้างมัน
เป็นแต่งตัวงามผู้บ่าวผู้บ่าวแซวเพิ่น
เออ
แม่ออกมาเห็นว้ายจัด
ดีใจว่ะ
ดีใจแฮะ แสดงว่ากูงาม
โอ้ย
เราประสบผลสำเร็จแล้วตั้งแต่
ภาคจำ จ้ะ
คนแบบ
โหปานใดกันแน่บ่ได้โห
ข่อยงามบ่คือบ่ถามแล้วเนี่ย
โห ความงามอยู่ไหนว่าถึงคนแนมเบิดหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย คนแนมน่ะสาวข่อย อืม
ก็ก็น่าสิได้ผัวแล้วเนาะ
เราเนี่ย
น่าสิได้ผัวแล้วเนาะไปอีกข้างๆขี่รถเฮี้ยงๆกันน่ะนะ มีคนถามว่าเป็นหยังกระเทยคืออันขี่รถหนีบขา
ฮะ
กระเทยคือขี่รถหนีบขา
ใครไม่จอก
ใคร ใครมันย้อนเหรอ
เอา
งะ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 ดูงะงะแบบไปรถมา
ลา
เบรก
เอ้ยบ่ไม่เบรกแล้วล่ะเอ้ย
งะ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 
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่
ทางใช้ลมนั่น ทางใช้ลม งะงะ
<laughs> คืออีหลี <laughs> คือว่าใหญ่
อย่าตบมึง
คือ คือว่าใหญ่เสียง
เบรก เบรก เบรกนะ
<laughs> เออ <laughs>
มาดู
คนแนมเบิดหมู่บ้าน
วันนี้นางขับไอ้อีแดงอีแดงเท่าไปนะคะ ขากลับนางสีฮอดบ่คะคันพระมาสีค่ำๆเนี่ยนะก็นั่งกับ รถนั่งกับตาบ่รถบ่มีไฟนะคะพี่น้องเอ๋ย จะได้เยื้องซ่องกันมานะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะพี่น้องค่ะ
สวยมาก
บรรยากาศข้างทางไปบ้านตุ้ยๆนะคะ ฝูงวัวก็เลาะเล็มหญ้าตามทุ่งนานะคะ
อากาศบ้านเรา
จ้าฮอดบ้านตุ้ยๆแล้ว
อยู่ไสก็บ่คือบ้านเราพี่น้องเอ
อ้ยู่บ้านเรายามหนาวก็หนาวแค่เพียงกายข้างกองไฟ
ย
ยังมีไออุ่น เอ็ดเปอร์ แกงหน่อไม้อีกบ่ อีกแล้วแกงหน่อไม้อีกแล้ว
ไปกินน้ำได้บ่
แกงหน่อไม้อีกแล้วบ้านตุ้ย
อยากกินเนาะแล้วก็
ๆนานเห็นบ่ ต้องมีคนหัวเราะ <laughs> คนหัวสวดๆพี่น้องเอ้ย
บ้านได้บ่แนมน้าสาวข้อยคือว่าเห็นความงามของเราอะ
<laughs> นาง <laughs> นางภูมิใจนะคะ มีคนหัวนางเนี่ยนางภูมิใจเหลือเกิน เจอกันอีกแล้วค่ะที่บ้านตุ้ยตุยนะคะพี่น้อง เบรกเบรกเบรก เบรก พี่น้องโอ้ยเบรก โอ้ยเบรก ลากหลอกลากหลอก โอ้ย เมื่อยดิ
วันนี้เราประสบผลสำเร็จ
มีแต่คนมีแต่คนนั้นเหรอ
ใช่แบบห้องเลย
สวยเหรอ
แต่มันง่ายมันคือสิบเอิญเจ้า
อืม คันแม่นคันแม่นมึงเบรกแหละหัวซักลงข้างทางไหนแห้งสีเลิศค่ะแล้วก็สิมีคนมาลุมซอยมึงบาดนี่ซอยกระทืบ <laughs> ซอยเหยียบให้มันตายข้ามองรถ
แต่มันบ่มีเบรกมันคันเบรกดา
แล้วเป็นหยังคือบ่ไปใส่ เออ
มันมันเหี่ยนเป็นอะไร กูเหยียบนะจน
อีน้อยมึงเป็นเปิ้มมึงคือว่าโทรศัพท์น่าซีเรียสแท้
ปึ๊บ
ฮะ
ว่าโทรศัพท์น่ะคือ
โอ้ยอย่าห้าเด็กน้อยขึ้นมานางบอกมีได้กระแจท่าละร้อยเชียเอาเฮ้อ ว่าไม่อย่าเฮ้ามันย่างเข้ามามันย่างเข้ามาพันลงเอากระแจยีเตอร์มาใครได้ทดแต่แต่กูโมยแถวแถวอ้อนี่มา
เลิกไปเอากุญแจ
ลากยีเตอร์
กุญแจไปเลย
เอามาขึ้นมานางทำได้มีให้ล่าแล้วเอาไปบ้านน้อยแล้วบอกว่านะตู้เย็นเนื้อเอาอะไรเอ็มีได้กระแจ
แล้วยิงกันไปทางเลยนี่
จ้ะ แล้วถ้าล่าแล้วเสียเอาเฮ้อคันว่ายันลงเอากระแจมีก็
แล้วเอาไปเอาเพิงเข้า แล้วอะไร
แต่ว่ายันลงเฮ้ยยังไม่เอาข้าวฮีเปอร์ไปดินไปส่งเลยรถตายก็ไปจกที่ดินแต่รถอยู่กับโคพัวก็มาเดี๋ยวนี้
ตะอุก มึงเบิ้งมึงไม่แยกได้บ่
คนอันนี้เป็นแถวเว้ย
สวัสดีจ้า
คนนี้เป็นแถวลูกนี่
นางภูมิใจ
เจ้านี่นะ
มึงอย่าไปยอมมึง
เอาดินไปเอาดินไปส่งเลยรถตายอยู่ครัวแล้วกาพัวเธอไปดับซอยพัวเต็มไปดับซอยจนแรก มันก็มาเดี๋ยวนี้
ไปอาบน้ำเร็ว
โพดโพดตุ้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่นั่ง
ตุ้มหูด้วยว่านั่นบ่
โอ้
ตุ้มหูด้วยว่าเล็กถูกใส่ติดรถไทยเล็กถูกไทยหน้า
กินข้าวหรือยังเอาปลาต้องโก
ยังกินข้าวก่อนจังไป
ปลาต้องโกไปกินก่อนรองท้อง
นี่มักขามกินสมบ่แม่เสี่ยว
นี่นี่ นี่นี่ไก่ก่อนจะไปเอามาจากกินก่อนแก้วเลย
มาค่ะมาค่ะ
เจ้าน่ะถามหากินแต่เนี้ยสมแน่นั่นน่ะโอ้ห้องก็ไข้แน่น่ะท้องน่ะเศร้าแน่ โอ้
คุณแปะคุณแปะตอนนี้ทำมา
แม่นบ่ น้าสาวจะแพ้ท้องบ่จ๊ะ
แล้วก็มาเจอกันที่บ้านตุ้ยๆอีกนะคะ พี่น้องค่ะ
มาสัมภาษณ์เพิ่นแพ้ท้องเพิ่นผัวเพิ่นเพิ่นผัวเพิ่นอยู่ไสอะตอนนี้
เอามาฝากตุ้ยๆไม่ได้ฝากกระเทยเฒ่าอันนั้นน่ะ
ฉันบ่ได้กิน
กิน
ฮะ
รถเป็นไม่ได้ไปเก็ตใช่ใช่ไหมรถไปเก็ตขี่รถไปบ่
ไปเถอะ
ไปเขาจะไปใช่สักไปเยอะสัก
แน่เขาจะเข้าไปในห้าห้อยนะ
ไปไปหาคนเรือ
ห้าห้อยเนี่ยเคอนี่
เออห้าห้อยเงินแล้วเคยดิบ่เออไปเต้นที่ไหนสัก
เออ เดี๋ยวเข้าไปเนี่ยไม่จักนั่นไปเอารถให้
ไปเลย
ไปใส่
ไปเอาข้าวกินข้าวหรือเปล่า
ไปเอามะขาม
ไปอาบนำ
มากิน้นี้อันนี้ก็นั่นโต๊ะ
เออมาห้ามห้องก็ค่ะเดี๋ยวนี้ฮะ
โอ้ยมันมาก็จังกินมาข้ามนะ
บ่ ให้เราไปมา
อืม
ว่าโพดโพดเลยอยู่
ไป
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดแจ่วไป
อืมไปเที่ยวไปเที่ยว
โอ้ สร้างน้ำเจ้าหรือกินห้ากินแต่ผสม
มาจะไปหาคนจะมาเคยเลือดจังกินสมนั่น
อืม ถ้วยเพนพุ่น
อืมอยากกินนี่นะเว้าอีหลี
กินตอนนี้มันสีนะ
กินแล้วก็ข้าวป้าข้าวป้า อย่านั่น
บอกกับเวทแจ่วกัน
เออเที่ยวเลย
อืมไอ้นั่นเด้
ก็อยากกินอีหลีบ่ได้เว้าเอาใด
เออกินข้าวก่อนจะกินใส่ยันทองเสีย
มาแพ้ท้องแทนเมียอยู่นี่เด้
อาบน้ำก่อนจะกินข้าวซะ
โอเคแล้วพี่น้องคะเดี๋ยวติดตามตอนไปหาหอยเรือต่อนะคะ
ไง ไง ไปดังไผ่เนาะ
นางไพเอ็ดเปอร์
ทีดังเนาะ
นางเอ็ดเปอร์เขากินแล้วเลยได้นางข้าวยังมากินบ่
อืมเดี๋ยวนะ กินก่อน
ไอ้กินแล้ว
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าค่ะจังได้ก็อย่าลืมฝากก็มาดูมาชมหน่อยนะคะวันนี้นางภาคภูมิใจมากค่ะ
จ้า เธอจะแต่งยังไงให้สั่นวันนี้คะ
นาง
เหมือนกัน
นางภาคภูมิใจที่แบบว่าขับรถมาแล้วลูกเด็กเล็กแดงแบบว่าโอ้โหออกมาต้อนรับ
เราแฝดกัน ผู้ชายเราเออจะกูแซ่ๆเฮ้ย
อืม
แม่นบ่ผู้ใส่โอนนั่น
ถ้าทำนั่นคือเรื่องประเสริฐ
เขาหัว
แม่นไล่ตายนะผู้ใส่บ่
อืม
<laughs> เขาหัวขวน
เออไหนจอดบ่เขาว่าตลกมากเลยบ่
เอาละค่ะสวัสดี
อ่า
เอาละค่ะสวัสดีค่
จ้า
จ้า
ะ